โอ้ทุกคนดูหอยตัวสุดท้ายที่เราจะกินตอนนี้นะครับ โอ้โหฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับหอยแครงยักษ์นะครับวันนี้เอามากินเป็นเมี่ยงหอยแครงแล้วก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฉยๆด้วยนะครับวันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเขียวสักนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีพริกแดงจินดาครับทุกคนก็เลยใช้แค่พริกขี้หนูล้วนแล้วก็จะมีพริกขี้หนูที่มันเป็นสีแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับวันนี้หอยแครงตัวใหญ่บึ้มๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิมันใหญ่นะฮะก็ประมาณตัวตัวประมาณแบบว่าเท่าอุ้งมือของเราประมาณนี้นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นหอยแครงแหละเพราะว่าคราวที่แล้วอะครับคือมีคนบอกว่ามันเป็นหอยแครงแหละเพราะหอยคลางมันจะมีขนอยู่ตรงกลางนะครับแต่ว่ามันเป็นไซส์ใหญ่ที่เขาหามาได้นะครับ นี่ทุกคนเปิดให้ดูหูน้ำน้ำน้ำแตกออกมา <laughs> โอ้โหนี่ น่ากินมากนะครับอืมมาเดี๋ยวเราเริ่มกินตัวแรกกันเลยดีกว่า เอาตัวนี้เลยที่เราเปิดขึ้นมานะครับ น้ำจิ้มตัวในถ้วยจะเป็นผสมถั่วตัดหน่อยนึง อืมก็จะมีความหวานขึ้นมา อร่อย อือหือ หอมหวานอร่อยมาก อืมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเรา อือหือ อร่อยมาก เศษผักชี <laughs> มาเดี๋ยวเรากินเป็นเมี่ยงบ้างครับ เอาเลยนะครับ อืม อร่อย อืม ทุกคนน้ำจิ้ม ที่ผสมถั่วตัดอร่อยมากเลยครับ หอยกรอบ อืม แดงฉ่ำๆ อืม ฉ่ำๆเลยนะ ตัวใหญ่นะฮะ <laughs> เทียบกับขนาดส้อม จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเรา ดูไม่ออกเลยว่ามันคือหอยอะไร อืม กรอบ ได้ยินเสียงเคี้ยวใช่ไหมครับกรอบมาก เลือดแบบ เลือดไหลไข่ย้อย เฮ้ยอันนั้นเหงื่อ อืม ราดน้ำจิ้มลงไปครับ ช่วงนี้อยู่ดีๆฝนก็ตกเนาะทุกคนอากาศก็กลับมาหนาวงงมาก สรุปเมษาหน้าหนาวหรือว่าเมษาหน้าฝน <laughs> หรือว่าเมษาหน้าร้อน อือมันต้องอย่างนี้ หอยแครงนะครับ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆคิดว่าน่าจะฝนตกทั่วประเทศเลยนะช่วงนี้ พายุเข้าเนาะ แซ่บ เอาจริงนะทุกคนหอยแครงตัวใหญ่จะได้เรื่องของความสะใจแล้วก็เรื่องของการกัดกรุบกรุบกรุบแต่ถ้าเกิดว่าความหอมความหวานความของหอยอ่ะ ตัวเล็กอร่อยกว่าครับ อืม อ๋อลืมบอกทุกคนวันนี้หอยทั้งหมดสองกิโลนะครับ <laughs> กี้ก็อาจจะบอกว่ากินไม่หมดนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆกินด้วยคือกินหอยคนเดียวสองโลนี่ก็คือแบบว่าไม่ได้นะ มันบ่ได้ <laughs> แต่อร่อยไหมอร่อยครับเพราะหอยมันใหญ่ มันกรอบ แต่ความหอมความหวานนี่ต้องให้ตัวเล็กเลยนะเขาแบบว่ามีความหอมของหอยมากกว่าครับ ไม่ธรรมดา หอย เราก็จะแกะหอย แดงๆ แกะหอยแดงๆตรงนี้ลงไปนะฮะอือหือ อือหือหล่อจัง อืมใหญ่จัง <laughs> ราดซีฟู้ดที่ผสมถั่วตัด มันจะได้เข้ากับการเป็นเมี่ยง อืม มาครับทุกคนตัวสุดท้ายวันนี้อาจจะบอกว่าเหลือไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจริงๆอ่ะคือหอยตัวหนึ่งอ่ะมันประมาณอ่าสิบถึงสิบห้าตัวต่อโลฉะนั้นวันนี้กี้กินไปโลกว่าละควรพอเนาะอู้ทุกคนดูหอยตัวสุดท้ายที่เราจะกินตอนนี้นะครับโอ้โหฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะ ซีฟู้ดของเราราดลงไปในหอย ชื้อ แล้วก็ อืม อ่าโอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้วกับการกินหอยแครงตัวใหญ่อีกแล้วนะครับคือมันสะใจตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเคี้ยวกรุบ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 ได้แต่ว่าถ้าเกิดความหอมความอร่อยนะครับกี้ว่าตัวเล็กที่แบบว่าไซส์กำลังกินนะอร่อยกว่ามันจะมีความแบบว่า หอมของหัวหอยเยอะกว่าจริงๆอ่ะทุกคนนะครับเอาเป็นว่าเราก็ลองเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆนะครับยังไงช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนเยอะจริงๆนะครับผมอ่าลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เป็นเพื่อนดูกันเยอะๆด้วยนะครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย